บ้านเหียงบ้านหลังเนี้ยมันเป็นเหมือนกับ destiny ที่เราเจอเขาเดินดูแล้วก็สำรวจที่แล้วก็บอกโอเคตรงนี้เป็นบ้าน sustainable คือไม้ไม่มีไม้ใหม่เลยสักชิ้นไม้เก่าหมดเลย บ้านเหียงบ้านหลังเนี้ยมันเป็นเหมือนกับ destiny ที่เราเจอเขาเพราะว่ามีน้องที่ขายของเก่าเขาส่งมาแล้วตอนนั้นน่ะเราอยู่เชียงใหม่พอดีเราก็เลยไปดูบ้านบ่ายสองห้าโมงเย็นซื้อเลยบ้านไม้ร้อยปีส่งประมาณรอห้าเรียกพนักงานของไอ้ก้าเองอ่ะพี่เคนมาดู แล้วบอกพี่เคนว่า รื้อออกแล้วก็ไปตั้งที่ปากช่องรื้อแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นแล้วก็เอามาประกอบใหม่บ้านเดิมเนี่ยจะทึบมากเราก็จะเพิ่มแบบว่า area ที่เปิดออกไปมองเห็นข้างนอกเพิ่มระเบียงหน้าตรงหน้าต่าง area ที่ตั้งอยู่เนี่ยจะเป็นจุดที่ทั้งวิวดีทั้งอากาศดีเดินดูแล้วก็บอกโอเคตรงนี้มีโจทย์อีกอย่างหนึ่งไม่ให้ตัดต้นไม้ก็พยายามหาตรงไหนที่ตัดต้นไม้น้อยสุดเราพยายามไม่ ไปยุ่งกับธรรมชาติ ในมุมมองของริก้าเองเนี่ยเป็นบ้าน sustainable คือไม้ไม่มีไม้ใหม่เลยสักชิ้นไม้เก่าหมดเลยไม้เดิมของบ้านก็จะเป็นไม้เหียงภาคกลางเขาจะเรียกว่าไม้ชาติแต่คนภาคเหนือเขาจะเรียกว่าไม้เหียงก็เลยตั้งชื่อว่าเฮือนเหียงพื้นเดิมเสาทั้งหมดคานทั้งหมดคือของเดิมแต่หน้าต่างประตูเราจะมีประตูอินเดียเราจะมีพวกบานเฟียมที่ซื้อจากบริษัทหนึ่งที่น้องเขาไปทำงานมันจะเป็นประตูหน้าต่างของโรงแรมเก่าที่เขารื้อมา แล้วเขาก็ขายก็ได้มาก็รีไซเคิลหมดเลยชิ้นเฟอร์นิเจอร์จะมีบางชิ้นที่เก้าอี้ที่ต้องซื้อใหม่ที่เหลือก็คือของเก็บจะเป็น เนี่ยโต๊ะจากร้านอาหารที่เคยเปิดกับปิดไปแล้วกับธุรกิจนี่ คอกเก็ตธุรกิจที่เคยทำที่ทำพวกสไตล์ shabby chic สมัยก่อนก็ทำร้านเฟอร์นิเจอร์ถ้าไปชั้นสองก็จะมีโคมไฟ ที่เคยขายที่ร้านอะไรที่ขายไม่ได้ก็เอามาตั้งๆอยู่ตรงนี้ทุกชิ้นมี memory พื้นที่เราใช้เป็นพื้นไม้ที่เก็บมานานมากและพื้นไม้ที่ใหญ่มากแล้วเราแบบหวงไม้พวกนี้มากเนี่ยจะอยู่ในห้องนอนเก็บมาเป็นสิบปีอะหาไม้ที่ใหญ่ขนาดนั้นแล้วก็หนาขนาดนั้นไม่ได้เราทำพื้นให้ไม้มันเข้าไปได้คือไม้มันไม่ตรงอะแต่เราก็เราใช้ไม้ตามเดิมเลย เป็นบ้านที่เย็นสบาย นอนสบายมาก มันสบายมากแล้วก็มัน energy ดีมากอะมาแล้วก็ vibe คือสดใส happy จะนั่งอยู่ที่ห้องที่มันมองเห็นวิว เราจะเรียกว่าห้องนั่งสมาธิ แต่เราก็ไม่ได้นั่งสมาธินะ <laughs> ทำงานอยู่ตรงนั้น เปลี่ยนมาก ๆ เลย เพราะว่า slow life มากขึ้น ก่อนที่มีบ้านหลังเนี้ยริก้าจะอยู่กรุงเทพ ตั้งแต่มาสร้างบ้านเนี้ยมาปีหนึ่งอ่ะจะอยู่ปากช่องนี่ซะส่วนใหญ่ เราเหมือนกับอยู่กับธรรมชาติ มาทำสวน มารักต้นไม้ เปลี่ยนไปเยอะในปีที่ผ่านมา ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะว่าอายุด้วยหรือเปล่า หรือเป็นเพราะว่าเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยมีความรู้สึกไหมแบบลมก็เย็น ได้ยินเสียงธรรมชาติหกโมงเย็นอ่ะเดี๋ยวจะมีเสียงพวกอะไรนะ cicadas จะเป็นอะไรที่ heal ใจมาก ๆ เลยอะ heal ตัวเอง physical ด้วย mental ด้วย ถ้าถามว่าบ้านหลังสุดท้ายไหม ก็ยังมีโครงการที่จะสร้างบ้านที่อื่นไปเรื่อย ๆ ชอบสนุก